สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนุชดาวนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพิสูจน์ความจริงนะคะ ไปดูถนนไทยว่าจะเจริญขนาดไหน ซึ่งเป็นถนนที่อยู่ชนบทนะคะ ทุกคนไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ ย้ำว่าไม่ได้อยู่ในตัวเมือง อยู่ในชนบทที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะพาไปพิสูจน์กันค่ะว่าจะเจริญขนาดไหน อันนี้เป็นแค่ถนนในหมู่บ้านในชนบทนะ ไม่ใช่ว่าตัวเมืองจ๋าเลยเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุดาวนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เราไปพิสูจน์กันเลยค่ะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ป่ะทุกคนเดี๋ยวนุชดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ถนนนะคะ ตามชนบทประเทศไทยนะคะ ซึ่งไม่ใช่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ย้ำ คือทำไมนุชดาวถึงอยากจะถ่ายทอดนะคะ คลิปนี้เพราะเนื่องจากว่ามีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่านุชดาวก็แค่ reaction คลิปคนอื่นไม่ได้ไปถ่ายจริงๆ นุชดาวอวยประเทศไทยหรือเปล่า วันนี้จะพาไปดูนะถนนชนบทประเทศไทยนะคะ เจริญจริงหรือว่าแค่อวย เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ บอกตรงนะคะว่าคลิปนี้ไม่อวยนะคะ แต่พูดจากเรื่องสิ่งที่เห็นจริงๆ จากประสบการณ์จริงๆนะคะ สังเกตนะคะว่าตามถนนหนทางประเทศไทยเนี่ยจะไม่ค่อยมีขยะนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ขนาดขับรถไปเนี่ยน้อยนักที่จะเห็นขยะ ถ้าเป็นใบไม้ก็คือเป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ผลิเราก็จะเห็นใบไม้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนี้คือตามชนบทนะคะ ทุกคนนอกๆนะคะ นอกเมืองนะคะ ไม่ใช่ในเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่นะ แล้วที่สำคัญดูถนนเขาซิทุกคนดูลาดยางนะคะ ลาดยางลาดคอนกรีต โอ้ สะดวกสบาย ทุกคนดูนะ เราจะพาทุกท่านดูเนาะ ถนนบ้านเขา เรา เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ถ้าถนนบ้านเราเป็นแบบนี้นะ มันน่าจะดี น่าจะแฮปปี้เนาะ อันนี้แค่นอกเมืองทุกคน ถ้าในเมืองยิ่งกว่านี้ค่ะ ในตัวเมืองเชียงใหม่ยิ่งสวยสวยนะ ขนาดอยู่ในตัวเมืองเขายังไม่มีขยะเลยนะคะ หนูดาวเราบอกพี่พาหนูไปหน่อย หนูจะพาพิสูจน์ให้รู้เลยว่า เฮ้ย ถนนที่ประเทศไทยเนี่ยสะดวกสบายจริงไหม หรือว่านุดาวแค่อวยนะคะ ดูกันจะๆเลยค่ะว่าอวยไทยหรือว่าถนนทันสมัยจริงๆนะคะ บอกเลยว่าประทับใจมากทุกท่าน บอกตรงนะคะว่าเวลาที่นุดาวอยู่ประเทศไทย เวลาที่เราเห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาก็ยอมรับแหละว่าเออเราก็อยากให้บ้านเรามีเนาะ แต่ในเมื่อบ้านเราไม่มีเราก็ถ่ายบ้านคนอื่นไปก่อน เพื่อที่จะให้คนในหมู่บ้านเราได้เห็นว่าเนี่ยประเทศไทยเขาเจริญมากเลยนะ ขนาดถนนนอกนอกเมืองเขายังเจริญขนาดนี้ คือนุดาวชอบตรงที่แบบว่าไปไหนมาไหนในประเทศไทยอ่ะมันไม่ลำบากทุกท่าน คือมันค่อนข้างที่จะแบบสะดวกสบายอ่ะ เราเห็นเราก็แฮปปี้ ไปไหนเราก็อยากไปเนาะ เวลาที่เราเห็นถนนที่แบบมันสะดวกสบายอ่ะ เป็นใครบ้างไม่ชอบความสะดวกสบาย บางคนว่าเธอชอบประเทศไทยเพราะว่ามันสบายหรือเปล่า เอ้า พูดตามหลักการจริงๆ ใครจะไม่ชอบความสบายเนาะ ทุกคนมันก็ชอบความสบาย ทุกคนดูนะเห็นไหม ถนนตามชนบทบ้านเขานะเนี่ยเห็นไหมคะ ลาดยางสะดวกสบาย อู้ นี่คือไม่ได้อวยแต่พูดเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ไปดูเลยว่านุดาวลงพื้นที่จริง ๆนะคะ ว่าถนนประเทศไทยตามชนบทนะคะเจริญจริงหรือว่าแค่อวย เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศสดๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายนะเพื่อที่จะไปดูถนนอีกเลนหนึ่งเห็นไหมคะฝั่งนี้ก็คือแบบเห็นไหมคะไม่มีขยะทุกคนสังเกตง่ายคือไม่มีขวดน้ำไม่มีถุงขยะนะ เห็นไหมคะสะอาดจริงนะคะ ไม่อวยไม่อวย บอกเลยว่าชอบมากนี่แหละค่ะ คนไทยประเทศไทยตามชนบทยังเจริญขนาดนี้ทุกคนคิดดูสุดยอดมาก อันนี้พูดจริง ๆ จากใจชื่นชอบจริง ๆ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณากดติดตามหนูด้วยนะคะ มาคอมเมนต์กันว่าประเทศไทยเจริญจริงไหมหรือว่าแค่อวยนะตามชนบทของประเทศไทยเนาะไปกันเลยค่ะเอาคือบ่เบิดจักเทื่อล่ะ ผักยาวแล้วก็บ่เบิดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อคลิปยาวๆก็ได้ปะไปดูกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะนุดาวก็ได้มานั่งรถนะคะพิสูจน์กันเลยค่ะว่าถนนประเทศไทยนะคะ จะเจริญขนาดไหนเด้เนาะเออเราก็อยากจะพิสูจน์ความจริงไงทุกคน เห็นไหมอาจจะมืดสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมอู้สุดยอดมากทุกคนคือแบบว่าถนนเขาเจริญจริง ๆ นะคือขนาดว่าตามชนบทยังเจริญขนาดนี้อ่ะเออคือแบบทึ่งอย่างหนึ่งทุกคน โอ้โอเคท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ถนนนะคะ ชนบทของประเทศไทยเนาะนุดาวจะพามาดูนี่ค่ะทุกคนขออนุญาตนะคะ ออกมาตรงกลางถนนสักแป๊บหนึ่งทุกคนดูตรงนี้เห็นไหมคะคือแบบว่าถนนเขาแบบว่าเป็นถนนคอนกรีตนะคะท่านผู้ชม คือเห็นไหมคะ ตามถนนทางเขาคือแบบว่า มันสะอาดมากเลย แล้วที่สำคัญเป็นถนนแบบปูยางหมดเลย อันนี้คือขนาดว่าชนบทนะคะ ไม่ใช่ในตัวเมืองนะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนอยู่ที่อำเภอสันกำแพงเนาะ แต่ว่านุดาวก็พาออกมานอกเมือง คือสิ่งแรกเลยที่เราอยากจะพิสูจน์คืออะไร คือมีหลายคนบอกว่านุดาวไปถ่ายถนนประเทศไทยให้ดูหน่อย คือนุดาวรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องถ่ายที่นอกเมือง เพราะถ้าถ้าเราถ่ายในเมืองก็จะเป็นแบบในเมืองเนาะพี่ตากล้องเนาะ มันก็จะดูแบบมันก็ในเมืองมันก็เหมือนกัน แต่วันนี้นุดาวพามาดู ทุกคนดูนะ เห็นไหมคะ คือว่าขนาดเป็นถนนนอกเมืองนะ ดู ดูความแบบเจริญอ่ะท่านผู้ชม คือเจริญจริง ๆ นะนุดาวแบบไม่ได้พูดเล่นนะ พี่ตากล้องเห็นกว้างไหมคะ เห็นกว้างไหมเออ คืออยากจะบอกว่าถนนเขาคือแบบกว้างนะคะ แล้วก็หลายเลน และที่สำคัญคือทุกคนดูนะ เห็นไหมคะ เป็นคือแบบว่าลาดปูนหมดเลย ลาดยางมะตอยใช่ไหมตากล้อง เรียกอะไรอ๋อลาดยางมะตอยเนาะ
ยางมะตอย
ทุกคนดู เห็นไหม เห็นไหม เออ เดี๋ยวดูเห็นไหมเดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวพาเดิน คือแบบว่าอันนี้คือ ถนนประเทศไทยนะคะทุกท่านคือสะดวกสบายนุดาว confirm โอเคค่ะตากล้อง ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะนุดาวเองก็กลับเข้ามาบ้านแล้วเนาะเพราะนุดาวมาทำกิจกรรมที่บ้านอาจารย์อนันต์นะคะแต่ว่าด้วยความที่นุดาวแบบอยากจะถ่ายทอดให้เห็นว่าประเทศไทยเจริญขนาดไหนเนาะเมื่อกี้ทุกคนก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วใช่ไหมคะว่าถนนนอกชนบทประเทศไทยเนาะมีความเจริญมากๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นบ้านอาจารย์อนันต์นะคะศูนย์วัฒนธรรมนะคะเฉลิมพระราชนะผลิตภัณฑ์ผ้าไหมสันกำแพงเนาะต้องบอกเลยว่านุดาวมาทำกิจกรรมที่นี่บ่อยมากๆเลยแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจตนาคลิปนี้คืออยากจะถ่ายให้เห็นว่าประเทศไทยนะคะต่อให้จะอยู่ชนบทขนาดไหนถนนหนทางของเขาก็คือมีความเจริญแล้วก็ทันสมัยสะดวกสบายมากๆเลยเนาะคือบอกทุกๆบอกทุกคนบอกตรงๆนะคะว่าขนาดเราไปรอบๆอะชนบทอะก็คือถนนก็คือจะเป็นแบบเทคอนกรีตหรือว่าลาดยางหมดเลยเนาะเราเห็นเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮถ้าบ้านเรามีแบบนี้มันน่าจะดีมากๆอะถ้าไม่เชื่อลองมาดูนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ดู ให้ดู นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ที่สำคัญดูนี่ ดูนี่นะคะเห็นไหมคะอันนี้คือท่อระบายน้ำนะ <laughs> แต่ก็ ท่อระบายน้ำเห็นไหมคะ อันนี้คือถนนเก่าอยู่แล้วนะแต่ทุกคนคิดดูว่าถนนเส้นนี้ทำมากี่ปีแล้วแต่ยังมีคงความมีความสะดวกสบายแต่เส้นข้างนอกที่เราไปก็คือเป็นเส้นที่แบบเขาทำใหม่เหมือนกันแต่ทำใหม่ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเป็นดินแดงไม่ใช่นะคะแต่เขาทำให้มันสวยกว่าเดิมแล้วก็สะดวกสบายมากกว่าเดิมเนาะอยากจะบอกว่าที่นี่คือสะดวกสบายมากท่านผู้ชม ดู สะดวกสบายอ่ะอยู่ที่ประเทศไทยอะไรก็มีไปหมดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านกันดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาจบคลิปกันแล้ววันนี้คือเรามาทำกิจกรรมนะคะเรามาทำกิจกรรมเนาะ ก็ทำกิจกรรมเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะเราก็จะเอาคลิปนี้ให้ทุกท่านดูต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยคือประทับใจทุกอย่างเลยบางคนก็จะบอกว่าอุ๊ยนุชดาวเธอแบบชอบเพราะว่าเธอรักความสะดวกสบายหรือเปล่าถ้าเรามองในทางกลับกันนะคะในโลกใบนี้ไม่มีใครไม่ชอบความสบายนะคะทุกคนชอบความสบายใช่ไหมพี่ตะก้องเนาะไม่มีใครแบบอุ๊ยฉันอยากจะกัดก้อนเกลือกินอยู่ถนนที่มันแบบไม่ทันสมัยไม่มีนะคะทุกคนอยากอยู่ที่ที่มันสบายวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูว่าถนนไทยตามชนบทเจริญจริงหรือเปล่าก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นภาพเลยเนาะเดี๋ยวจะหาว่าอุ๊ยพูดเอาใจ พูดจากใจจริงๆค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่จะให้ดูนะคะ ภาพบรรยากาศเนาะ ถนนหนทางบ้านเพิ่นสะอาดสะอาดได้พี่น้องขยะยังบ่มีเลยเห็นบ่ ขยะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะไม่มี สะดวกสบายเนาะ บ้านเพิ่นอิหยังก็ได้ ท่อระบายนอกท่อระบายน้ำก็มีเบิด เห็นบ่ คักแนวนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศไทยเนาะ เจริญ นี่เห็นบ่ ขนาดว่าอยู่นี่ชนบทได้พี่น้องจะเบิ่งก็บ่ได้มีขยงขยะ คันหญ้าขึ้นมันก็ขึ้นตามธรรมชาติเนาะ แต่บ่ได้เห็นได้ขยะ แต่ว่าจะสิเห็นบ่ได้มี อันนี้คือใบไม้ร่วงพี่น้อง อันนี้ก็คือบ้านอาจารย์ที่เรามาทำกิจกรรม ก็เลยแบบเออมาถ่ายให้ดูสักนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่จะให้ดูนะคะ ภาพบรรยากาศเนาะ ถนนหนทางบ้านเพิ่นสะอาดสะอาดได้พี่น้อง ขยะยังบ่มีเลยเห็นบ่ ขยะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ไม่มี สะดวกสบายเนาะ บ้านเพิ่นอิหยังก็ได้ ท่อระบายนอกท่อระบายน้ำก็มีเบิด เห็นบ่ คักแนวนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศไทยเนาะ เจริญ นี่เห็นบ่ ขนาดว่าอยู่นี่ชนบทได้พี่น้องจะเบิ่งก็บ่ได้มีขยงขยะ คันหญ้าขึ้นมันก็ขึ้นตามธรรมชาติเนาะ แต่บ่ได้เห็นได้ขยะ แต่ว่าจะสิเห็นบ่ได้มี อันนี้คือใบไม้ร่วงพี่น้อง อันนี้ก็คือบ้านอาจารย์ที่เรามาทำกิจกรรม ก็เลยแบบเออมาถ่ายให้ดูสักนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน